เด่นร้อยสิบ สูตรที่สี่ หลังจากที่ผ่านมาแล้วสามสูตรนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือก กันได้นะ สูตรนี้เป็นสูตรที่สี่ก็ยังไม่หลุดเหมือนกันครับ งวดที่หนึ่งศูนย์กับหกออก เจ็ด ศูนย์ศูนย์ได้ศูนย์ เอาไว้ให้ดู เพื่อการตัดสินใจที่แม่นยำ เข้ามาทุกงวด แต้มก็ได้แล้วนะหลัก ร้อยหลักสิบ หลักหน่วยก็ได้มาแล้ว งวดที่แล้วก็เข้าครับหลักหน่วยสูตรละ ห้าตัวนะ งวดที่สองออกสามเจ็ดเจ็ดหลักร้อยหลักสิบ สามกับเจ็ดนี่มาสองตัวเลยครับสูตรนี้นะ บางครั้งมาสองตัว แต่ต่อไปอาจจะไม่ไม่มาบางสูตรงวดที่สามแปดเก้าสี่ ร้อยสิบแปดกับเก้า ได้เก้านะครับ เป็นสูตรที่สี่แล้วนะครับตื่นเต้น จะได้เลขเด่นกันแล้ว งวดที่สี่ ออกห้าหกสาม ห้าหกสาม ร้อยสิบ เด่นห้าเด่นหก หลักสิบ ได้หกครับ เลขเด่นร้อยสิบ เด่นหกกับสองออกห้าหกสามนะ ได้หกหลักสิบ งวดที่ห้าครับเด่นร้อยสิบแปดกับสี่ หวยออกหกแปดเจ็ด หลักสิบได้แปดนะครับตรงกันที่แปด งวดที่หก ร้อยสิบเด่นหกกับสอง ออกสองสองเจ็ด ร้อยสิบสองสองหาได้สองนะครับ งวดที่เจ็ด เด่นสองกับแปดเด่นร้อยสิบ ออกสามแปดแปดครับได้แปดหลักสิบ งวดที่แปด ออกสามศูนย์เก้า หลักร้อยคือสามหลักสิบคือศูนย์ เลขเด่นเจ็ดกับสาม มาสามหลักร้อย งวดที่เก้า เด่นร้อยสิบมีเก้ามีห้า หวยออกสามห้าสอง ร้อยสิบสามกับห้าอ่าได้ห้าครับ สูตรที่สี่แล้วครับชอบตัวไหนเป็นพิเศษ เลือกได้ จะได้ครอบ ครอบคลุม ครบ ทุกหลักนะครับ งวดที่สิบ เด่นร้อยสิบเจ็ดกับสามครับออกสามเก้าสอง ร้อยสิบ ร้อยสิบ สามกับเก้า มาสามนะ งวดที่สิบเอ็ด เด่นหกกับสอง ร้อยสิบ ออกสองสี่หก ร้อยสิบ มีสองมีสี่ ได้สองหลักร้อย งวดที่สิบสอง เลขเด่นร้อยสิบเด่นสามเด่นเก้า หวยออกสามสองสี่ หลักร้อยสองหลักสิบ หลักร้อยสามหลักสิบสอง เด่นสามกับเก้าก็ได้สามหลักร้อย สิบสามครับ เด่นห้ากับหนึ่ง หวยออกแปดห้าสอง หลักร้อยแปดหลัก สิบคือห้าได้ห้าหลักร้อยไอ้หลักสิบครับ ถูกต้อง งวดที่สิบสี่ ร้อยสิบ หกกับสอง หวยออกแปดหกห้า มีแปดมีหก เด่น ที่ออกนะครับ เลข เด่นมีหกมีสองก็ได้หกนะ งวดที่สิบห้า เจ็ดกับสามเด่นร้อยสิบออกสามห้าหก ร้อยสิบมีสามมีห้า เด่นเจ็ดกับสามได้สามหลักร้อย งวดที่สิบหก เด่นหกกับสอง หวยออกหกสี่หก ร้อยสิบหก สี่ เด่นหกกับสองได้หกหลักร้อยนะครับ งวดที่สิบเจ็ด เด่นเจ็ดกับสาม วันที่สิบเจ็ดออก เก้าเจ็ดแปด ร้อยเก้า เจ็ดหลักสิบ ได้เจ็ดนะครับหลักสิบ วันที่สิบแปดนะ เด่นร้อยสิบแปดกับสี่ หลักร้อยเป็นตัวไหนหลักสิบเป็นตัวไหน หรือจะไม่มาสักตัว ร้อยสิบนะครับ เป็นไงครับสูตรที่สี่แล้ว ถูกใจหรือไม่จับคู่ ดูดีๆแต้ม แต้มสิบหน่วยได้ แล้ว หลักร้อยแล้วหลักสิบแล้วหลักหน่วย ก็ให้ไปแล้วนะครับหลักหน่วยห้าตัวนะ ชนสามสูตรเลย งวดที่แล้วชนแค่ เหลือแค่สามตัวนะ งวดใหม่นี้ชนแล้ว เหลือกี่ตัว แล้วก็นี่เป็นร้อยสิบ ต้องแยกแยะให้ออกครับแต่ได้ปักหลักตรงๆ สูตรที่สี่แล้วครับ ยังไม่เคยหลุด อีกสูตรหนึ่งครับ อาจจะมาต่อบางสูตร บางสูตรอาจจะไม่มาต่อนะครับ ดู พิจารณากันไป มันต้องดูกันหลายอย่างครับองค์ประกอบ แต้มด้วย และเด่นปักหลักด้วย เหมาะสำหรับคนที่อยากจะจับ อยากจะดูข้อมูลครับไม่ต้องไปขูดจอมปลวก ไม่ต้องไปหาหมอดู ไม่ต้องไปรบกวนพระ แล้วไอ้คนที่บอกว่าเสียเวลาดูเนี่ยไม่ต้องมาดูนะ เพราะว่าคุณจะเสียเวลา เพราะอาจารย์ขอเวลาสิบนาที คุณจะเสียเวลาสิบนาทีนะ เพื่อจะได้ คลิปหนึ่งคลิปสำหรับไว้โฆษณาบ้าง นี่คือสูตรที่ สี่เลยนะแป๊บแป๊บเดียวนะครับ คนที่ดูแป๊บแป๊บนะครับแต่อาจารย์ทำนี่ ก็จะคำนวณกว่าจะตัดคลิปกว่าจะพากเสียง กว่าจะเลื่อนนะครับ โอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ให้ทุกคนโชคดีมีความสุข กดติดตามกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ มีผิดมีถูกครับสูตรพวกนี้นะ คุณดูฟรี คุณเสียแค่เวลาไม่ได้เสียเงิน เพราะฉะนั้นคอมเมนต์ ให้มันดูดีหน่อยครับ ทำลายกำลังใจกันเลย บอกว่าเสียเวลามาดู ไม่น่าพูด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ ดูกันไปนะครับ อาจารย์ตั้งใจทำให้ ช่วยตัวเองด้วยครับ โอเคขอให้โชคดีทุกคน เด่นร้อยสิบสูตรที่สี่นะครับ งวดวันที่สิบหกตุลาหกแปด